ท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Money สามหกศูนย์ กับ Big Story เรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องของการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ ป้ายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้ได้จัดทำขึ้นในช่วงประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ เพราะว่าภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นเป็นปีที่ท่าอากาศยานดอนเมืองมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี หรือถือว่าเป็นหนึ่งศตวรรษของอุตสาหกรรมการบินไทย ท่าอากาศยานของประเทศไทยที่คนทั่วโลกรู้จักตั้งแต่ในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นจากร้อยปีผ่านมาและอนาคตต่อไปนี้ ท่าอากาศยานสนามบินดอนเมืองนั้น แม้จะกลายเป็นท่าอากาศยานนานาชาติที่อาจจะมีบทบาทลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งขณะนี้ถือว่าเป็นหน้าตาของท่าอากาศยานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย แต่ว่ายุทธศาสตร์ของดอนเมืองน่าสนใจครับ เพราะว่าด้วยที่ตั้งด้วยความแข็งแกร่งของอาคาร ระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ และในอนาคตมีการประเมินว่าที่นี่จะเป็นศูนย์กลางของสายการบินต้นทุนต่ำแห่งภูมิภาคของอาเซียน จึงถือว่าเป็นอนาคตที่น่าสนใจกับการก้าวต่อไปของร้อยปีท่าอากาศยานดอนเมืองนั่นเองครับ
ผมว่าก็สะดวกดีนะครับ จะได้ไม่ต้องไปแออัดที่สุวรรณภูมิด้วย ไม่ค่อยเห็นปัญหาเท่าไรครับ เอาแค่สะดวกสบายในการ เอ่อ ไปมาแค่นั้นเองครับ
ก็โอเคค่ะ มันก็เดินทางสะดวกดี ก็ที่ผ่านมาก็โอเคยังแบบว่า <clears throat> ยังสามารถสอบถามพนักงานยังยังมียังโอเคอยู่
จริงๆสถานที่ตรงนี้มันก็ มันก็ไปมามันก็สะดวกนะถ้าพูดถึงถึงแม้ว่าจะไม่มีรถไฟฟ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเอ่อรถแท็กซี่ขึ้นทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ยังสบายอยู่สะดวกอยู่อะค่ะอาจจะติ้งเรื่องที่จอดรถนิดนึงเพราะว่ามันมีน้อยแล้วก็แคบมากลำบากนิดนึงอะค่ะเวลาถ้าเกิดสมมติว่าจะเอารถมาจอด รับหรือว่าส่งผู้โดยสาร
ที่นี่สนามบินแห่งที่สองของผืนแผ่นดินไทย แต่เป็นแห่งแรกของประเทศในแง่สนามบินนานาชาติเมื่อ เก้าสิบสอง ปีที่ผ่านมา ปิดตัวลงเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อย้ายไปให้บริการทั้งหมดที่สนามบินสุวรรณภูมิ เคยถูกใช้เป็นที่ทำการของคณะรัฐมนตรี ในยุคนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ระหว่างกันยายนถึงธันวาคมปี ห้าสาม ท่ามกลางการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มคนเสื้อเหลือง ยกขบวนมาประท้วงด้านหน้าอาคารสนามบิน สนามบินแห่งนี้ถูกน้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถัดจากนั้นอีกเพียงปีเดียว สนามบินดอนเมืองได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งจนถึงทุกวันนี้ ด้วยยุทธศาสตร์ยกระดับเป็นสนามบินนานาชาติแห่งที่สองของประเทศ กับศักยภาพการเป็นศูนย์กลางสายการบินต้นทุนต่ำแห่งประเทศไทย และมองไกลถึงการเป็นศูนย์กลางระดับอาเซียน พื้นที่กว่า สามพันห้าร้อย ไร่ อยู่ห่างจากใจกลางกรุงเทพ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ปัจจุบันท่าอากาศยานนานาชาติกรุงเทพได้กลายเป็นศูนย์กลางการบินที่สำคัญแห่งหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก โดยการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงเพิ่มขึ้น มีผลทำให้ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจาก แปด ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบห้า ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในจำนวนนี้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นผู้โดยสารต่างชาติ สนามบินดอนเมืองถึงจุดอิ่มตัวอย่างสุดๆ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากมีหลุมจอดเครื่องบินเพียง แปดสิบแปด หลุมมีเครื่องบินขึ้นลงมากกว่าปีละ สองแสน ครั้ง ใน หนึ่ง ชั่วโมง มีเครื่องบินขึ้นลงประมาณ ห้าสิบแปด ลำ แต่สถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบ โมงถึง สิบเอ็ด โมงเช้า ช่วงนั้นมีเครื่องบินขึ้นลง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ลำ จากการตัดสินใจเร่งพัฒนาท่าอากาศยานกรุงเทพหรือสนามบินดอนเมือง ทำให้จำเป็นต้องมีการพัฒนาสร้างอาคารผู้โดยสาร ทั้งอาคาร หนึ่ง อาคาร สอง รวม สอง อาคารพื้นที่รวมกว่า สองแสนสองหมื่นหกพัน ตารางเมตรรองรับผู้โดยสารได้ถึง ยี่สิบห้า ล้านคนต่อปี ปัจจุบันขีดความสามารถในการรองรับสินค้ามีมากถึง หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านเมตริกตันต่อปี ผู้โดยสารรวมของท่าอากาศยานกรุงเทพหรือสนามบินดอนเมือง เฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดคือขีดความสามารถในการให้บริการมากว่า เก้า ทศวรรษ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดหรือว่า เอ โอ ที ย้ำว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่สนามบินดอนเมืองจะมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี จึงจำเป็นต้องเพิ่มศักยภาพในการรองรับผู้โดยสารให้ได้เป็น สามสิบ ล้านคนภายในปีนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการแข่งขันทางด้านสายการบินต้นทุนต่ำหรือว่า low cost airline ในภูมิภาคอาเซียน ได้กลายเป็นสนามแข่งขันที่เข้มข้นดุเดือดมากกว่าภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก ปัจจุบันมีสายการบิน low cost airline หรือสายการบินต้นทุนต่ำทั้งสัญชาติต่างประเทศและในไทยทำการบินประจำที่สนามบินดอนเมืองจำนวน เจ็ด สายการบิน เช่น ไทยแอร์เอเชีย สายการบินโอเรียนไทย นกแอร์ ไทยไลออนแอร์ หรือแม้แต่สยาม จี เอ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่กลายเป็นประเด็นในการพัฒนาสนามบินดอนเมืองในปีที่มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี และมองไกลไปกว่านั้น คือปีแห่งการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทำอย่างไรจะให้สายการบินต่างชาตินั้นมาใช้บริการกับสนามบินดอนเมืองเป็นฐานการบิน ที่ถือว่ามีเครือข่ายโยงใยในการเชื่อมต่อมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมในการลงจอดของเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ยังคงเป็นปัญหาเมื่อเทียบกับสนามบินต้นทุนต่ำอื่นๆ ในภูมิภาคอาเซียน เช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ดังนั้น ปีที่ หนึ่งร้อย ของสนามบินดอนเมือง จึงไม่เพียงแต่มีความหมายว่าเป็นสนามบินที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย แต่ในอนาคตความท้าทายอยู่ที่ว่าจะกลายเป็นฐานบินสำคัญของสายการบินอุตสาหกรรมต้นทุนต่ำ ซึ่งถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตเร็วที่สุดเมื่อเทียบกับสายการบินแบบดั้งเดิม และประเทศไทยจะสามารถใช้จุดยุทธศาสตร์ของสนามบินดอนเมืองให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศและภูมิภาคอาเซียนในอนาคตอีกหรือไม่ ปีหน้าปีแห่งการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญสำหรับสนามบินดอนเมืองภายใต้การดูแลของบริษัทท่าอากาศยานไทยหรือ เอ โอ ที ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมว่าสนามบินดอนเมืองนั้นอยู่คู่กับประเทศไทยมาถึง หนึ่งร้อย ปีเต็มๆ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาเยอะ ไม่ว่าเมื่อก่อนคนต่างประเทศจะรู้จักสยามหรือประเทศไทยก็คือท่าอากาศยานดอนเมือง เพราะฉะนั้นในโอกาสครบรอบร้อยปีของดอนเมือง ยุทธศาสตร์และอนาคตสำคัญอย่างมากครับ แม้จะเป็นสนามบินเบอร์สองก็จริง แต่ว่าในอนาคตจะกลายเป็นศูนย์กลางของสายการบินต้นทุนต่ำแห่งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือไม่ นี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลาอีกไม่ถึง สอง ปีข้างหน้า และทั้งหมดนี้คือ Money สามหกศูนย์ กับ Big Story ที่น่าสนใจ สวัสดีครับ